พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณคิมสวัสดีค่ะคุณคิมอายุเท่าไหร่คะ
ผมอายุ30ครับ
30มีอะไรคะเล่ามาค่ะ
คือผมอ่ะเป็นครูเป็นรับราชการครูนะครับปีนี้ก็เข้าประมาณปีที่10แล้วนะครับคราวนี้ LGBTQ อะนะครับ
ค่ะ
ผมก็มีแฟนมีอะไรปกตินะครับเราก็ใช้ชีวิตก็คือผู้ชายกันปกตินะครับแล้วคราวนี้ผมปีนี้ผมลงสอนชั้นอนุบาล
ค่ะ
อือหือ
แล้วผมก็เจอผู้ปกครองกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีฐานะนะครับเขาก็เอาลูกมาเรียนที่ห้องผมเป็นโรงเรียนรัฐนะครับก็เรียนปกติพอเปิดเทอมได้ประมาณสักเดือนเศษๆนะครับผู้ปกครองของกลุ่มเนี้ยครับเขาก็เข้าพบผู้อำนวยการผมนะครับแล้วก็เข้าไปพบว่าจะขอย้ายลูกเขานะครับมีอยู่2คนขอย้ายไปเรียนอีกห้องหนึ่งเขาให้เหตุผลว่าไม่อยากให้ลูกเป็นเกย์เป็นกระเทยอะไรเงี้ยครับผมก็ถูกผู้อำนวยการอะเรียกไปคุยแต่ท่านผู้อำนวยการไม่ได้บอกโดยตรงด้วยเหตุผลนะครับเพราะว่าท่านก็น่าจะกลัวผมรู้สึกไม่ดีอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
แต่ผมทราบมาจากผู้ปกครองรายท่านรายอื่นนะครับที่เขาแคปคุยกันในกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์ของผู้ปกครองนะครับ
ค่ะ
ส่งมาให้ผมดูประมาณนี้ครับคราวนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าแล้วเราผิดอะไรที่เราเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับผมก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วผมก็ตั้งใจสอนเด็กทุกคนมาเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยครับตลอดระยะเวลาที่ผมเป็นครูมาผมก็ไม่เคยทำอะไรที่มันแบบเสียหายหรือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับเด็กอะไรเงี้ยนะครับณทุกวันเนี้ยครับเด็ก2คนเนี้ยก็ถูกย้ายไปอยู่อีกห้องนึงคราวนี้ผมก็เจอทุกวันแล้วเมื่อล่าสุดก่อนที่ผมจะทิ้งแมสเสจไว้ที่รายการนะครับผมเจอเหตุการณ์หนึ่งที่ผมคิดว่าผมไม่ไหวแล้วผมเจอเหตุการณ์ตรงที่ว่าเด็กนักเรียน2คนนี้ครับเขาลงรถมาจากผู้ปกครองและเขาอ่ะวิ่งมาหาผมครับพี่เขาก็บอกว่าอยากไปเรียนห้องครูคิมนะครับ
อืม อืม
แล้วผู้ปกครองเขาก็เอาเด็กเอาลูกเข้าไปไงครับแล้วเขาก็ตีลูกเขาครับบอกว่าให้เรียนห้องนี้ห้องนี้เข้าห้องนี้วิ่งไปห้องนู้นทำไมอะไรเงี้ยครับคือมันเป็นเหตุการณ์ที่มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมก็ไม่อยากเกิดเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับทำไมถึงต้องแบบ เล็บสุดท้ายคือเนี่ยครับที่ผมอยากปรึกษาพี่คือ ผมตั้งใจไว้เลยครับว่าตุลาเนี้ยผมจะลาออกแล้วผมไม่ไหวแล้วไงครับว่า
เพราะเหตุการณ์นี้เหรอ
ใช่ครับเพราะเหตุการณ์เนี้ยครับจริงๆแล้วมันสะสมมาระยะหนึ่งแล้วครับ
อืมอืม
แต่คือผมเจอแล้วผมก็ยังเจอผู้ปกครองกลุ่มนี้เจอเด็ก2คนนี้อยู่อะไรเงี้ยครับซึ่งเด็กกับผมอ่ะไม่มีปัญหาอะไรนะเด็กเขาอยากมาเรียนกับผมเด็กเขาอยากเข้ามาหาผมอย่างเงี้ยครับแต่คือผู้ปกครองกลุ่มเนี้ยเขาก็พยายามแบบให้ลูกเขาออกมาอะไรประมาณนี้ครับ
อือหือ
ผมก็เลยอยากจะถามพี่ๆว่าผมจะ move on ออกจากเหตุการณ์นี้ได้ยังไงแล้วผมจะดำเนินชีวิตต่อไงดีพี่ผมก็ทำดีมาโดยตลอดเนี่ยครับพี่
อืม อืม
ตอนนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้แล้วก็ความฝันของผมมันจบลงแล้วพี่
อืมยัง
อื
นะครับ
ยังยัง
มคิมแต่คิม
พี่ยัง
ชีวิตเพิ่งเริ่ม
เสียใจแหละ
อืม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 
ชีวิต
อืม
อืมอืม
เพิ่งเริ่ม
ครับเสียใจอยู่ครับ
อืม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 
อืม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 
มันก็เราฟังเป็นคนนอกอะเราฟังแล้วมันเป็นเรื่องอะไรที่น่าเห็นใจมากนะ
อืม
ครับ
มันน่าเห็นใจเลยล่ะ
ครับ คิมพี่อันถามนิดนึงด้วยบุคลิกของเราชัดเจนในระดับไหนอ่ะ
ครับ ถ้าคนไม่รู้จักจริงๆก็จะไม่ค่อยรู้หรอกครับ
อืมอืมอืม
จะไม่ค่อยรู้แต่ถ้าในผู้ปกครองหรือว่าในโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะทราบนะครับเพราะว่าเวลาผมมีงานอะไรที่โรงเรียนที่จะต้องหาผู้ช่วยผมก็จะเอาแฟนไปช่วยอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับอืม
ก็คือไม่ได้ปิดอะไรก็ปกติ
อืม
ไม่ได้ติดครับ
คำเอาให้ทุกคนรู้อยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ไม่ได้บอกว่าไปเดินประกาศบอกเด็กว่านี่แฟนครูถูกไหมล่ะ
ไม่
อืม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็ไม่ได้ทำแบบว่า public ขนาดนั้นถูกไหม
ตั้งแต่คิมก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้ทำอะไรไม่เหมาะสมเขาเป็นครูปก
อืมเขาไม่ได้ public
อืม
เป็นครูที่
นี่ก็คือทำทุกอย่างอยู่ในกาลเทศะถูกไหมคะ
มีคุณภาพ
อืม
อยู่ครับอยู่ครับผมก็แต่งตัวปกติไปทำงานก็อะไรปกติครับไม่ได้มีแต่งหน้าทาปากหรือทำผมอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คิมเป็นครูมา10 ปีแล้วแสดงว่าคิมเพิ่งเจอเหตุการณ์นี้เหรอคะ
ใช่ครับผมเพิ่งเจอเหตุการณ์ปีเนี้ยครับ
อืม
จาก
อืม
คือก่อนหน้านั้นนะผมสอนระดับประถมป .4 ถึงป .6 มีปีเนี้ยครับที่ผมลงชั้นอนุบาลเนื่องจากครูประจำชั้นอนุบาลเขาย้าย
อ่าฮะ
พอดีผมมาเคยสอนมาอยู่ผมก็เลยลงสอนแทนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ตอนสอนประถมอื่นเนี่ยมีผู้ปกครองเคยทำอย่างนี้บ้างไม่เคยไม่มีเลย
แล้วไม่
ไม่มีเลยครับตลอดระยะเวลา
ถูกไหมคะ
อืมอืม
8-9 ปีอะครับไม่มีเลย
ก็คือ เพิ่งเจอแล้วก็คือ
ก็แปลก
อืมอืมไม่แปลกหรอกไม่แปลก
ก็เป็นอะไรที่ใหม่ ไม่หมายถึงว่าแปลกที่เพิ่งเจอแต่มันเจอ
อืมอืม
หมายถึงว่า
ได้ไม่แปลก
ก็ตอนนี้เหมือนคิมดวงอาจจะตกท้องร่อง
อืมอืม
<laughs>
ก่อนหน้าคือดวงปกติไงแต่ช่วงนี้ดวงเจอคน คนเล่นนั่นแหละ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตบปาก
ก็คน
เราเนี่ยเดี๋ยวตบปากเลยเติ้ล
อ่ะโอเค
เดี๋ยวตบปากเติ้ลเลย
เพราะฉะนั้นคิมจะถามว่าอะไรนะคะวันนี้
ผมอยากจะถามพี่ๆทั้งสามคนนะครับว่าผมควรจะไปต่อหรือผมควรจะพอแค่นี้อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
อืม
อ่ะ
อืม
คือผมมาปรึกษาทางบ้านคือแม่ผมมาเสียใจมากๆเพราะว่า
โอ้ตาย
ความฝันของแม่คือคนต่างจังหวัดนะพี่อยากให้ลูกเป็นครูอะไรเงี้ยครับแต่ผมอะร้องไห้มาจะ2
อืม
อาทิตย์แล้วไงครับ
อื
ก็บอก
อืม
ม
แม่ว่าผมไม่ไหวแล้วนะผมอยากกลับมาทำงานที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็เสียใจแหละครับแม่ผมอะเขาอยากให้ผมเป็นครู
อืม ครับ
แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมไปโรงเรียนแล้วผมไม่มีความสุขเลยอะพี่
อืม
เดี๋ยวนะแล้วคุณขอโทษนะคะคุณแม่รู้ไหมว่าเราเป็น
อืมอืม
LGBT
คุณแม่ทราบครับคุณแม่ทราบครับ
อืม
อืม
แม่ผมไม่เคยว่า
น่ารัก
แม่ผมบอกเสมอว่าขอให้อย่าทำให้ใครเดือดร้อนและเป็นคนดีก็พอเลย
อ่ะแล้วถ้าแม่พูดแบบนี้คิมตอบคำถามนี้ได้หรือยังว่าคิมเป็นลูกที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนปะ
อืมอืม
ใช่ครับ
อืม
อืม
แม่ใครเขาก็รักลูกคนนั้นน่ะแม่เราก็รักเราอ่ะคิม
ครับ
อ่ะดรา
อ่ะมา
อ่ะมา
ม่ามาถามใครก่อนครับไปต่อหรือพอแค่นี้
ถามพี่อั๋นก็ได้ครับ
พี่อันคิดว่าถ้าเราอยากไปต่อเราไป ถ้าเรายังมีความสุขกับการเป็นครูแล้วมันยังเป็นความฝันเป็นความตั้งใจเรายังรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ตรงนั้นแล้วเราเห็นคุณค่าของตัวเองตรงนั้นทำแค่นั้นเอง
ครับ
อย่างแรกเลยคือพี่ไม่คิดว่าเราควรเอาคุณค่าของเราไปแขวนไว้กับความคิดเห็นหรือความรู้สึกของคนอื่นโดยเฉพาะคนคือเราไม่จำเป็นต้องให้ค่ากับทุกคนน่ะ ไม่ได้แปลว่าเราควรดูถูกคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่อันไม่ได้มองแบบนั้นนะฮะแต่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคิมในชีวิตที่เราจะทำให้ทุกๆคนรักเรา ทุกๆคนยอมรับเราหรือทุกๆคนชอบเรา แม้แต่เราทำถูกต้องทุกอย่างก็ยังมีคนสามารถบอกว่าเราผิดได้ แม้แต่เราทำทุกอย่างเหมาะสมก็ยังมีคนบอกว่าเราไม่มีมารยาทได้เพราะฉะนั้น พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของโลกที่เราจะต้องเจอกับความผิดปกติไม่ว่ามันอาจจะแพลมมาจากเราเองในบางวันในบางครั้งซึ่งเราอาจจะเป็นเราที่ผิดจริงๆหรืออาจจะเป็นเราที่พลาดจริงๆในบางเรื่องแต่ไม่ใช่เรื่องนี้นะรวมถึงเราอาจจะเจอความผิดปกติจากทัศนคติของคนที่มาจากไหนก็ไม่รู้และบางทีไม่ต้องไปหาเหตุผลเหมือนเช่นอะสมมติว่าอะพวกเราก็ได้อะพวกเรา3คนอย่างเงี้ยอันพี่อันพี่เติ้ลพี่อ้อมเงี้ยเราอาจจะอยู่กลางแจ้งหน่อยอย่างเงี้ยพี่ก็จะโดนคอมเมนต์กันแปลกๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดกันอยู่ละถ้าพี่ใส่ใจทุกคอมเมนต์พวกพี่เป็นบ้าไปละจริงๆถูกแล้วเป็นคอมเมนต์จากความเห็นจากคนที่ไม่เห็นเข้าใจว่าความเห็นของคนรู้จากคนที่ไม่มีความรู้คนที่พยายามทำว่าเข้าใจแต่ไม่ได้ทำความเข้าใจกับอะไรมาเลยมันมีคนแบบนั้นอยู่ในโลกบางคนคิดว่ารวยบางคนคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์แล้วก็บังเอิญว่าอาจจะด้วยโซเชียลมีเดียมันมีปุ่มไลค์ไงมันมีปุ่มคอมเมนต์มันเลยทำให้ทุกๆคนรู้สึกว่าฉันสามารถพูดอะไรก็ได้มั้งในพื้นที่ของฉัน
แล้วก็ไม่น่าจะมานั่งอยู่ตรงนี้ได้
โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบกับมันพี่อั๋นก็แค่จะยืนยันครับว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นเองแล้วตั้งแต่ก่อนมีโซเชียลมีเดียเมื่อก่อนเนี่ยเราจัดรายการกันอย่างพี่อ้อมพี่อั๋นอย่างเงี้ยจัดมาพักนึงเราเริ่มตั้งแต่ยุค SMS นะตั้งแต่ตอนนั้นก็มีคน SMS มาแล้วว่าเสียงแบบนี้เป็นดีเจได้ไงพูดแบบนั้นเป็นดีเจได้ไงอย่างพี่อั๋นเคยร้องเพลงก็บอกกลับไปร้องเพลงไปมาเป็นดีเจทำไมอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วโดนอะไรมันมีเยอะแยะมันไม่ถึง
ครับ
0.0001% และเราควรมีภูมิคุ้มกัน เพราะเราจะต้องเจอเรื่องแบบนี้อีกเยอะ และเราควรเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้เห็นด้วย
ครับ
ว่า เราจะต้องเจอกับเรื่องอะไรได้อีกเยอะมากในโลก แบบที่มันไม่มีเหตุผลเลยนะลูกโดยไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาอธิบายอะไรมากมายกับเรื่อง LGBTQ+ กันอีกต่อไปเพราะณวันนี้อย่างแรกเลยคิมเองต้องไม่รู้สึกว่าสิ่งนี้ผิดปกติไม่มีใครด่าเราว่าเราผิดปกติได้ถ้าเราไม่รู้สึกว่ามันผิดปกติเองสมมุติว่ามีคนเดินมาด่าพี่อ่านว่า
ครับ
ไอ้ผู้ชายหรือไอ้ผู้หญิงก็ได้อะพี่ก็จะเฉยๆอะเข้าใจป่ะหรือสมมติวันนี้เดินมาแล้วแบบมีคนเดินแบบมีข้อความก็ได้อะหรือใครก็สักคนเดินมาด่าว่าใส่กระโปรงมาได้ยังไงน่าเกลียดพี่ไม่ได้ใส่กระโปรงอะพี่ก็จะงงว่าคุณพูดอะไรอะแค่นั้นเองไม่มีใครด่าอะไรเราได้ไม่ได้แปลว่าเราปฏิเสธปิดหูปิดตาไม่ยอมรับความเป็นจริงนะฮะแต่
ครับผม
LGBTQ แล้วไงอะแปลกตรงไหนอะเรียนกับฉันหรือไม่เรียนกับฉันลูกคุณก็อาจจะเป็น LGBTQ ก็ได้แล้วถ้าลูกคุณเป็น LGBTQ สิ่งที่คุณควรทำคือคุณควรโอบกอดเขาด้วยความเข้าใจแต่ไม่ต้องไปสอนคนแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องไปรังเกียจเขานะฮะแต่พี่คิดว่าแค่เมินเฉยไปก็ได้อะฮะเราไม่ควรเก็บมันมาแล้วแบกอยู่บนไหล่เข้าใจป่ะแล้วเราร้องไห้ทำไมก่อน
ครับผม ผมเฟลเรื่องนี้มากๆเลยครับพี่ทำไมโรงเรียนผม เขาถึงย้ายเด็กที่สองคนเนี้ยไปอยู่ห้องอื่น
อืม
เฮ้ยพี่เข้าใจว่ะ
แสดงว่าเรื่องที่ผมทำมันผิดใช่ไหม
ไม่พี่เข้าใจสมมติว่าพี่เดินเข้าไปในร้านอาหารพร้อมกัน
ครับผม
สมมติเราไปกินด้วยกัน4คนเลยคุณคิมไปกับพวกเรา 3-4 คนเดินเข้าไปในร้านอาหารเชฟที่ดังมากเลยแล้วร้านอาหารนี้อร่อยมากเลยเสิร์ฟอาหารมาจานหนึ่งพี่บอกว่าพี่ไม่อร่อยพี่ขอเปลี่ยนเขาต้องเปลี่ยนนะ
ตาม
ครับ
หน้าที่ของเขา
ใช่เชฟไม่ต้องไปร้องไห้ด้วยว่าฉันทำไมฉันทำไม่อร่อยพี่อ่านคิดว่าโรงเรียนก็แค่พยายามจะหาทางคอมโพรไมซ์มันมีตรงอื่นใช่ไหมอ่ะงั้นไปตรงอื่นก็ได้ ผู้ปกครองไม่ชอบคนนี้ใช่ไหมหรือแม้แต่ไม่ใช่เหตุผลของ LGBTQ ก็ได้อาจจะแค่รู้สึกว่าฉันไม่ชอบสิ่งวิธีการที่ครูดุลูกแบบนี้เขายังขอย้ายได้เลยหรือครูสั่งห้ามว่าหยุดเงียบห้ามคุยแล้วผู้ปกครองได้ยินพอดีฉันไม่ชอบครูคนนี้เด็กมันต้องคุยเด็กมันต้องเล่นคุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งห้ามเล่นห้ามคุยขอย้ายเขาก็ให้ย้ายจ้ะเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ทำร้ายตัวเราเองในสิ่งที่เราไม่ได้ผิดอย่าหยิบมีดมาแทงตัวเองเพราะไม่มีใครแทงเราได้เลยเพราะเราไม่ได้เป็นอะไรถ้ามีคนเดินมาขอโทษนะมีคนเดินมาอยู่หน้าเราแล้วพูดว่าอีกระเทยอย่างเงี้ยอ่ะเราเจ็บเหรอ ทำไมเจ็บอ่ะทำไมให้คำว่าอีกระเทยเป็นคำด่ามันไม่ใช่คำด่าเข้าใจป่ะเหมือนคนเดินมาด่าว่าอีผู้ชายหรือไอ้ผู้ชายหรืออีผู้หญิงทำไมมันไม่เป็นคำด่า เพราะเราต้องไม่ให้ค่าว่ามันเป็นคำด่าไงแค่นั้นพี่กับภรรยาเนี่ยทำทิฟฟานี่โชว์แล้วณวันนี้ตอนที่คุยอยู่นี่ลูกพี่นั่งดูทิฟฟานี่โชว์อยู่ทุกอาทิตย์น่ะลูกพี่ผู้ชาย2คนเนี่ย
อืม
ครับผม
พี่ไม่มีความกังวลอะไรเลยอยากเป็นเลยก็เป็นเข้าใจป่ะ โลกมันเดินไปแล้วแต่เราไม่สามารถบังคับให้ทุกคนเดินไปได้กับเรานะ คนไหนอยากอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เขาถ้าเขาทุกข์ปล่อยเขาทุกข์เราแค่เอาใจช่วยลูกเขาหวังว่าลูกเขาจะเติบโตมาดีกว่าพ่อแม่นี้ได้แค่นั้นนะ
ครับ
แต่ไม่ต้องไปตามด่าเขาเราได้แต่หวังว่าลูกเขาจะเติบโตมาใจกว้างและเข้าใจกว่านี้ส่วนตัวเราไม่มีอะไรต้องเสียใจ แล้วเด็กที่อยู่กับเราและผู้ปกครองที่เข้าใจเราคือผู้ปกครองที่โชคดีจังเลยที่เขาตามโลกนี้ทันแค่นั้นเองอ่ะเราไม่มีอะไรผิดเลยคิมพี่ก็เลยรู้สึกว่าจะออกทำไมอ่ะเสียดายโอกาสที่เด็กๆจะได้เรียน
อืม ค่ะ
ซึ่งผมด้วยความที่ผมอยู่โรงเรียนต่างจังหวัดนะครับพี่
ครับ
ด้วยสายตาด้วยการพูดเนี่ยครับมันจะต่างจากในเมืองนะพี่
ไ
โอ้ย
คนต่างจังหวัดเวลาเขามองอะไรพวกเนี้ยครับเขาก็จะแบบ
ม่
อืม
คิมต้องเป็นผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงและ
ต่อกัน ครับผม
คุณแม่คิมจะไม่เสียใจเลยถ้าเขาไม่เห็นคิมเสียใจเข้าใจป่ะ
แต่แม่ผมโมโหมากเลยนะพี่แม่ผมอยากไปที่โรงเรียนเนี่ยครับไป
อ่ะไม่ต้องเหมือนกันแม่เราจะไม่โมโหถ้าเขาไม่เห็นว่าเราเป็นอะไรเพราะฉะนั้น
แม่
เราไม่ต้องเป็นอะไรเลยคิมเพราะมันไม่มีอะไร
ครับ
คุยกับตัวเองให้จบชัดเจนรู้ตัว
เพียงว่าผมน่าจะเพิ่งเคยเจออะไรเงี้ยครับผมก็จะรับยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
อืม อ่า
งั้นคิมต้องมีภูมิ
ผม ด้วยในใจลึกๆนะเนี่ยพี่ผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าผมก็เสียใจเหมือนกันนะที่ตัวเองเป็นแบบนี้ไม่ทำ
เฮ้ย
ให้พ่อแม่ภูมิใจได้เพราะว่า
อืม
พ่อผมอ่ะเขารับไม่ได้กับเรื่องนี้นะครับตอนสมัยนั้นนะครับ
อืมอืม
เขาอยากให้ผมแต่งงานมีครอบครัวสร้างอนาคตอะไรเงี้ยครับคนรุ่นก่อนๆนะพี่
อืมอืม
อืม
คือผมอ่ะผมก็ตั้งใจเรียนจนจบแล้วก็สอบครูได้อะไรเงี้ยครับจนมาหลังๆพ่อแม่ผมปลดล็อกแล้วเงี้ยครับว่าเออ
อืม จบจ้าจบจบ
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
อืม
ผมก็เลยแบบหายจากความรู้สึกนั้นไปแต่พอผมมาเจอ
อืมอืม อย่างแรกยอมรับตัวเองแล้วรักตัวเองแล้วจบแค่นั้นเอง
ครับ
คนต่อไปค่ะคิม
พี่เต้นก็ได้ครับ
คือพี่เพิ่งกลับมาจากประเทศ สวีเดนที่สต็อกโฮล์มอะเนาะเขาเพิ่งมีงาน Pride ไป แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยคือพี่เห็นขบวนที่เขาจะมีตัวแทนต่างๆมา
อืม
พี่เห็นทั้งตัวแทนของครูมากันเป็นแบบ
อืมอืมอืม
เหมือนแบบคุณครูผู้ปกครองที่มีนักเรียนเป็น LGBTQ ตัวแทนของคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆเป็น LGBTQ
อืม
ตัวแทนของเด็กเจนใหม่ทหารตำรวจคือพี่ไปแล้วพี่รู้สึกว่านี่คือเป็นครั้งแรกที่ไปร่วมงานไพรมาแล้วพี่รู้สึกว่า
เอานี่ไปเพื่อไปงานไพรเหรอ
ไม่ใช่ครับผมว่าบังเอิญพอดีพี่อ่าน
อ๋อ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 โอเคโอเค
แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้เลยจากการไปงานตรงนี้คือเขาทำให้เห็นเลยว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาและปกติเลยอะสำหรับ โลกนี้ที่มี LGBTQ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในทุกอนูของอากาศเลยอะพี่พูดอย่างนี้เลยละกัน
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่อ่านบอกอะเราไม่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันคืออะไรที่มันผิดปกติเลยอะคิมซึ่งตอนนี้คิมรู้สึกกับมันซึ่งพี่อะเป็นห่วงว่าไม่อยากให้คิมรู้สึกแบบนี้พี่ตกใจที่คิมพูดว่าถ้าชาติหน้าเกิดมาเลือกได้ผมจะไม่เกิดมาเป็นแบบนี้เพราะสำหรับพี่นะถ้าเทียบว่าเป็นพี่เพราะพี่ก็เป็น
ครับ
LGBTQ เนาะพี่รู้สึกว่าถ้าถามว่าชาติหน้าให้พี่เกิดมาเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะตอบว่าไม่เป็นนะเพราะพี่ก็มีความสุขกับชีวิตอะให้เป็นชายเป็นหญิงก็ได้ก็ไม่ติดแต่ถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ ในชาติหน้าในภพหน้าพี่ก็ยัง happy ที่พี่จะเป็นนะเพราะพี่รู้สึกว่าสิ่งที่คิมเจออะเอาจริงถ้ามองกันแบบมองกันด้วยสายตาปกติมันคือสิ่งที่คนอื่นๆก็เจอในแง่มุมอื่นๆเหมือนกันสำหรับพี่นะแต่คิมตอนนี้พอเหมือน ไปขยายมันจนรู้สึกว่าโอ้โหเพราะว่าเราเป็น LGBTQ นั่นเองซึ่งพี่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับตัวคิมเลยอะ
ใช่ผม fail ตรงมีผู้ปกครองคนหนึ่งอะครับที่เขารักผมอยู่พอสมควรเขาก็แคปมาให้ดูแล้วมันมีข้อความหนึ่งอะครับที่เขาพิมพ์ว่ามึงเอาลูกเรียนห้องนี้ระวังลูกมึงจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วนะอะไรเงี้ย
ต้องเวทนาเขาคิมที่เขาอะไม่รู้ว่า
ใช้เมตตาก็
จริงๆ
อ๋อใช่เมตตาโอเคต้องเมตตาเขาที่เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วครู
พอ
LGBTQ ไม่ได้ทำให้ลูกเป็น
พี่ เติมคำว่าแผ่ด้วยก็ได้
<laughs> คุณครู
เราก็ไม่ต้องแรงใส่กัน
คือเรามั่นใจในตัวเองคิมว่าคุณครู LGBTQ อ่ะไม่ได้ทำให้ลูกเขาเป็น LGBTQ ได้เท่ากับครูพละหล่อๆฟังพี่ไว้คิม
ครับครับผม
เรื่องจริงอ่ะพวกพี่ไม่เคยมองครู LGBTQ แล้วพี่จะมีรู้สึกอะไรเลยครูพละหล่อๆเท่านั้น
แต่
หรืออาจารย์ฝึกรอดอเท่านั้นที่พี่จะทำให้พี่เป็นได้
หรือนักกีฬากระโดดค้ำถ่อบางคน
เท่านั้นที่กระโดดไม่ผ่านเพราะอะไรไปขวางเท่านั้น การดูโอลิมปิกทำให้รู้คนเป็นเก้งได้มากกว่าการแบบมีครู LGBTQ อยู่โรงเรียนดิที่ครูดีๆอ่ะ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ต้องพูดสั้นๆนะว่าพี่เสียดายถ้าคิมจะยุติอาชีพที่ทำมา10 ปีแล้วคิมมีความสุขกับอาชีพนี้เพราะพี่จะเสียดายว่ามันจะไม่มีคน LGBTQ ที่เป็นบุคลากรที่เป็นคุณครูคุณภาพที่จะไปยืนบอกเด็กอยู่ตรงนั้นว่าเฮ้ยเราต้องภูมิใจในตัวเอง
อืม
เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่เราต้องยืนสง่าในที่ของเราอ่ะ
แล้วเวลาเขาพูดแบบนี้มานะหัวเราะเบาๆกลับไป
ครับ
ใช่แล้วคิ
ครับ
อืมไม่ได้หัวเราะประชดด้วยนะแต่เข้าใจว่ามันแค่แบบ
อืม คิมต้องไปด้วย attitude พี่อั๋น
ม <laughs> คิมอยู่ในโลกที่เนี่ย
ครับ
EFM ยังให้พี่มานั่งพูดให้ชาวบ้านเขาฟังอยู่ได้อ่ะด้วยพี่เป็น LGBTQ ตอนเนี้ยคิมจะสงสัยในตัวเองทำไมเพราะฉะนั้นคิมอยากให้คิมมีกำลังใจนะแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำ
ครับ ครับผม
กลับไปกอดคุณแม่จับมือคุณแม่แล้วก็ขอบคุณมากที่
บอกเลย ว่าคิมโอเคมากเลยแม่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 เออไม่มีอะไรต้องห่วงเลย
ใช่ แม่ไม่มีอะไรต้องห่วงเลย
ครับ
ผู้ปกครองแค่ท่านนั้นแล้วคิมจะต้องเจออะไรแบบนี้อีกมากถ้าคิมดวงตกท้องร่องอีก
อืม
พี่
เราต้องเจอคนแบบนี้อีกเยอะมากไม่ใช่แค่เรื่องเพศสภาพด้วยนะ
ใช่พี่มั่นใจว่า ใช่หนูบอกเลยว่า
ที่ผมคิด
มันคนอื่นๆก็เจอคือ10
ที่จะลาออก
ปีที่ผ่านมาคิมคิดว่าคิมโชคดีไปละกันพี่อยากให้เตรียมใจว่าเดี๋ยวอนาคตคิมต้องเจออะไรมาเป็นอย่างนี้อีกแล้วสักวันหนึ่งคิมจะชิลกับมันมากสำหรับ
อืม
ครับ
พี่นะ
อืม
แต่ถ้าคิมแพ้วันนี้พี่แบบเสียดายแค่นั้นเอง
อืม
อืมผมก็คิดอยู่นะครับเพราะว่าตอนที่ผมเฟลมากๆพี่ผมก็แย่อยู่พอสมควรเลยครับ <chuckles>
อืมอืมอืม
มองตัวเองแล้วบอกตัวเองว่าเรามีคุณค่ามากอ่ะพี่อ้อมเลยค่ะ
อืม
ครับผม
มันไม่ทันค่ะ
คือสำหรับอ้อมอ่ะอ้อมเห็นใจคิมนะคะอ้อมเชื่อว่าคิมอาจจะท้อในช่วงเวลา 2-3 อาทิตย์ 3-4 อาทิตย์ตั้งแต่มีเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่ว่าเอาเวอร์ชั่นไหนดีวะ
เอา
ผมว่าผมน่าจะตั้งใจมากไปเปล่า
เอาเวอร์
<chuckles>
ไม่เอาเวอร์ชันไหนของพี่ดีอะเอา
เอาเลยที่พี่อ้อมอยากพูดเอาเลย
คิมนั่นปัญหาแม่ไม่ใช่ปัญหาคิม
<laughs>
ปัญหาแม่ของเด็กนักเรียน
ปัญหาผู้
ครับ
ปัญหาเขาไม่ใช่ปัญหาเราเพราะถ้าเป็นมุมพี่นะคิมคำว่าครูคิมทำมา8
ปกครอง
ปี 9 ปี 10 ปีคิมมั่นใจว่าคิมทำได้ดีถูกไหม
ครับผม
ทำได้ดีขนาดที่เด็กที่โดนคุณแม่ย้ายห้องได้ร้องไห้และอยากมาเรียนกับคิมแสดงว่าเราต้องเป็นครูที่สอนลูกเขาได้ดีดิ เด็กไม่ชอบโรงเรียนตั้งเยอะแต่ทำไมเด็กถึงอยากมาเรียนกับคิมอะคะก็แปลว่าเราสอนดีเราดีพอเราเป็นครูที่น่ารักและเด็กรักไงถูกไหมเพราะฉะนั้นนั่นปัญหาแม่
เด็ก เด็กรัก
อวยพรให้แม่เขาต้องไปย้ายลูกไปเรื่อยๆค่ะเพราะนั่นคือความรักของแม่นะแม่เขาไม่ได้ผิด
ครับ
แต่ถ้าเขาเลือกที่จะดูแลลูกแบบนี้ย้ายลูกหนีไปเรื่อยๆและไม่ยอมรับในสิ่งที่สังคมเป็นคิมก็ต้องเอาใจช่วยให้แม่เขาย้ายเด็กนักเรียนคนนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแม่เขาจะพอใจหรือปรับตัวได้ ยิ่งช้าลูกเขาก็ยิ่งต้องย้ายอ่ะปัญหามันเป็นของคิมส่วนหนึ่งเพราะได้รับผลกระทบแต่ปัญหาหลักอะปัญหาแม่เขาที่ไม่สามารถสอนลูกได้ด้วยตัวเองจึงไปจัดการสิ่งแวดล้อมอื่นแล้วคิดเหรอว่าคนเราจะจัดการสิ่งแวดล้อมอื่นได้ทั้งชีวิตอะมันเป็นไปไม่ได้ถามว่าทำไมแม่คิมร้องไห้ก็ลูกเขาเจ็บอะ
ครับ
แต่ไม่ปฏิเสธนะคะที่คิมเจ็บเพราะคิมไม่เคยเจออะไรแบบนี้และอาจจะตกใจวิธีแก้ปัญหาแต่พี่อั๋นก็พูดชัดเจนมันคือการแก้ปัญหาแบบให้เรื่องมันไปไกลน้อยที่สุดและถ้าเรายังมั่นและถือว่าโรงเรียนดูแลคิมดีนะตรงที่เขาไม่แตะต้องคิมเลย
ครับ
พี่เป็นผอพี่ก็ย้ายให้เขานะคิม
ใช่ไหมคุณก็เพราะ
ใช่ใช่ถ้าพี่เป็นผอพี่ก็จะย้ายให้ผอคงจะไม่ใช่แบบคุณแม่มานั่งนี่มาขออนุญาต
เราบอก
แล้วก็มาอธิบายมันคงไม่มี
อธิบายเรื่อง LGBTQ ให้คุณแม่เข้าใจโลกหน่อยเงี้ยมันคง
ถูก
มันคงไม่มี
ไม่ใช่อ่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเขาไม่เรียกคิมไปจัดการอะไรเลย
อ่า
เขาไม่ว่าเขาไม่อะไรเลย
นั่นแปลว่าเขารู้ว่าโดยหน้าที่คิมทำได้ดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในหน้าที่การงานคิมไม่ได้บกพร่องทำทุกอย่างปกติเด็กรักและอยากมาเรียนและเสียใจและยังเสียดายและยังคิดถึงเราจงภูมิใจในสิ่งที่เราเคยทำและทำมันต่อไปจงเป็นครูที่ดีและสนุกกับการเป็นครูมีความสุขกับมันต่อไปแล้วปล่อยให้ปัญหานี้เป็นปัญหาของมารดาค่ะ
ครับ
มารดาเขาด้วยนะคะไม่ใช่มารดาเราเพราะถ้าเราโอเค เราภูมิใจในตัวเองและเรารู้ว่าเราทำอะไรอย่างมีขอบเขตและถูกกาลเทศะบอกแม่นะครับว่าคิมเสียใจจริงแต่เดี๋ยวคิมจะดีขึ้นและแม่ไม่ต้องเป็นห่วง คิมจะเปลี่ยนอาชีพต่อเมื่อคิมอยากเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนเพราะคนอื่นบอกให้คิมเปลี่ยนถ้าเป็นพี่นะ
ตอนนี้ที่ผมแคร์ที่สุดผมแคร์แม่ผมแค่นั้นแหละครับ
แม่ไม่ได้เป็นไรนี่แม่เขาเห็นเราแม่
ใช่
เขา
เขาเห็น
แม่
เห็นเราเป็น
เราเป็นอะไรไง
ใช่เพราะว่าแม่เห็นคิมมา 30ปีแบบนี้แล้วไง
แต่คือเขาเสียใจ เสียใจที่ผมเป็นเสียใจที่ผมร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ใช่เขาไม่ happy ตอนนี้เพราะว่าหนูว่ามีความสุข
เราร้อง แต่ไม่เป็นไรนะจะร้องก็ไม่ได้ผิดเพราะเราเจ็บแต่มันเจ็บแล้วมันหายได้ถ้าเราเข้าใจและเชื่อมั่นในตัวเองเห็นไหมแม่เรายังเคยรับไม่ได้แล้ววันหนึ่งแม่เรารับได้เราโชคดีจะตายคิม
อืม
ครับ
อวยพรให้นักเรียนของเรา ให้แม่เขาเข้าใจดีกว่าไม่ต้องเข้าใจลูกด้วยนะเข้าใจว่าจะเอาลูกไปไว้ตรงไหนให้ลูกปลอดภัยจากสังคมที่สเตรททั้งหมดดีกว่า
อืมอืม
ตรงไหนของสังคมที่สเตรทดีกว่าหันซ้ายจะเจอหันขวาฉันก็เจอ
ไปอยู่ไหนอ่ะ ใต้ทะเลลึกเหรอสัตว์น้ำก็มีนะ
ไม่ ต้องอยู่กับแม่สองคนอยู่กับแม่กับพ่อที่บ้านไปไหนไม่ได้เลยเพราะเดี๋ยวเพื่อนก็จะมีไม่เกินป .4 เธอมีเพื่อนเป็นตุ๊ดชัวร์
ใช่ ก็หนูว่าใต้ทะเลลึกเหรอหรือยังไง
ใช่ไหมไม่เกินป .4 เธอมีเพื่อนเป็นตุ๊ดแน่จ้ะ
อืม
อืม
ไม่ต้องห่วง
แต่ในอีกด้านหนึ่งพี่อั๋นคิดว่าเราก็ต้องมีภูมิคุ้มกันกับตัวเราเองนะ
ใช่
ในแง่ของการที่เราจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้เจอความ bias ของสังคมแล้วก็เจอแม้แต่แบบเราทำดีทุกอย่างยัง
อันเนี้ยหนูว่า สำคัญมาก
cancel ฉันได้เลยอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
อ่าเข้าใจ
เออมันเป็นเรื่องปกติมากเลยเออเออ
ใช่ใช่ใช่ครับที่
คิมอาจจะโดนแรงกว่านี้ก็ได้นะในอนาคตอ่ะ
ผมเจอใช่
ครับ
ครับผมน่าจะแบบภูมิคุ้มกันเรื่องพวกนี้มันน่าจะไม่เยอะมากเลย
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นฮึบฝึกไว้เราจะได้เป็นครูสอนคนอื่นได้เพราะฉะนั้นก็ให้สิ่งนี้เป็นครูเรา
เดินแล้วเป็นประสบการณ์ไปเล่าให้นักเรียนฟังในอนาคตได้
อืมอืม
และ
ผม
อืม
คิมเชื่อเถอะถ้าพี่เติ้ลบอกว่าเด็กจะเป็นตุ๊ดไม่ได้เป็นตุ๊ดเพราะครูเป็นตุ๊ด เด็กจะเป็นตุ๊ดเพราะครูหล่อเท่านั้นค่ะ
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ